AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มนะครับ เช้านี้ ก็ยังเป็นช่วงของเดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เป็นอากาศที่หนาวเย็นมากๆเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอะไร ก็ น่าจะมาคุยเรื่องผักสลัดเหมือนเดิมละครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างหรืออะไรยังไง Red Cos ของผมใกล้แล้วครับใกล้จะได้เก็บขายแล้ว ใบใหญ่โอเคเลยครับ เติบโตในแต่ละวันได้ดีมากๆ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง หนอนผีเสื้อนั่นแหละครับแล้วก็พวก โรคเชื้อรา หนอนผีเสื้อ เราต้องเข้าใจกันก่อนว่าเนี่ยครับเป็นรอยกินของหนอนแค่คืนเดียวครับเพื่อนๆมันกินดุขนาดนี้เลยมันก็จะกลายเป็น ใบเนี้ยเราก็จะใช้ไม่ได้ละเอาไปขายก็ไม่ได้เพราะมันไม่สวย แล้วหนอนผีเสื้อเนี่ยก็คือเวลามันไข่แล้วผีเสื้อมันมาไข่ทิ้งไว้ใช่ไหมครับ5 วันถึง7 วันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหนอน พอกลายเป็นหนอนมันออกลูกมาปุ๊บ มันก็ต้องหาอะไรกิน เพราะฉะนั้นถ้ามันไข่ไว้ที่ต้นไหนอะครับ แล้วเราเจอมันก่อน เราก็จะฆ่ามันได้เร็วแต่ถ้าเราไม่ได้เจอมันอย่างเงี้ยครับหามันไม่เจอ อย่างเช่นผักสลัดที่เป็นกอพุ่มกออะไรอย่างเงี้ยครับหามันเจอยาก โอกาสที่มันจะกินดีอยู่ดีได้หลายวันอย่างเงี้ยครับจนตัวมันอ้วนพีแล้วก็ทำให้ผักสลัดเราแย่อย่างเงี้ย ต้นนั้นเราก็ขายไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่สวย เพราะฉะนั้น ผมถึงต้องอาศัยเดินตรวจแปลงในทุกๆวันนะครับเพราะเราก็ไม่มั่นใจว่า ผีเสื้อมันมาไข่ตอนไหนแล้วมันจะ กลายเป็นหนอนวันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ข้อดีของการปลูกแบบนี้อย่างหนึ่งก็คือว่ามันทำให้เรา ไม่ต้องกังวลมาก ไม่ว่าจะเป็นหนอนผีเสื้อลงหรือว่าพวกเชื้อราอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเชื้อราลงอย่างเงี้ยครับ อย่างน้อยมันก็กระทบแค่ต้นเดียวครับเพื่อนๆเพราะมันเป็นดินคนละก้อนกัน ถ้ามันเป็นดินที่เชื่อมกันหมดเป็นแปลงเดียวอย่างเงี้ยครับโอกาสที่มันจะเชื้อราต่างๆพวกนี้มันจะลุกลามทั้งแปลงอาจจะมีสูงกว่า แล้วมันจะทำให้ ผักสลัดของเราอะครับกระทบได้ทั้งแปลงเลย ถ้าหยุดมันไม่ได้หยุดพวกเชื้อราไม่ได้หยุดพวกหนอนไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ เพราะมันไต่ถึงกันหมดมันก็มีโอกาสที่ถ้าอยู่ในดินก้อนเดียวกันมันก็มีโอกาสที่มันจะลงเยอะแล้วก็ กินไปเยอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็คือว่า เราจะตรวจแปลงอะไรต่างๆ ในทุกๆเช้ามันจึงเป็นสิ่งที่ จำเป็นมากๆอะครับ การตรวจแปลงก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็แค่ ต้องมาเดินดูสังเกตใบผักสลัดของเราแล้วก็สังเกตอะไรต่างๆรอบๆของต้นผักสลัดครับว่ามันมีอะไรที่ ร่องรอยของการหนอนกินบ้างไหมหรือว่า ร่องรอยของการอะไรบ้างไหมอย่างเงี้ย อันเนี้ยน่าจะเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะ ใบมันจะเหลืองๆหน่อย อาจจะเกิดจากโรคขาดธาตุสารอาหาร หรืออะไรบางอย่างหรือไม่ก็อาจจะโดนเชื้อราอะไรบางอย่างเล่นงานอะไรประมาณนี้ครับ แล้วอย่างเงี้ยต้นเนี้ยผมก็ขายไม่ได้ละ แต่ผมก็จะเอาเก็บไว้กินอยู่อะไรประมาณเนี้ย เพราะมันจะไม่เขียวเห็นไหมครับมันจะติดเหลืองหมดเลย เนี่ยคร่าวๆเราก็จะต้องมานั่งเดินตรวจแปลงในทุกๆเช้า เพราะถ้าเราไม่ตรวจโอกาส ที่หนอนผีเสื้อมันจะฮึกเหิม กินผักสลัดกินใบผักสลัดของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งวันอย่างเงี้ยมันก็จะมีสูงขึ้น แล้วถ้ามันกินหนักๆอ่ะต้นนั้นมันก็อาจจะขายไม่ได้เลย แทนที่เราจะทิ้งได้แค่ใบหนึ่ง มันก็อาจจะต้องกลายเป็นว่าเราต้องทิ้งทั้งต้นไปเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เริ่มเป็นพุ่มแล้วครับเพื่อนๆเริ่มเป็นพุ่มเป็นอะไรขึ้นมาละ ประมาณวันที่8ขึ้นไปก็จะเริ่มขายได้ละแต่ผมจะดูก่อนว่าวันที่8อะมันโอเคไหมอาจจะเลื่อนเป็นวันที่9ที่10ต่อเวลามันอีกสัก2วันอย่างเงี้ยครับเพราะมันยังอยู่ช่วง ระยะเวลาในการเก็บได้อยู่ คร่าวๆประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็คือแค่ อยากจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับหนอนผีเสื้อ คือ ผักสลัดอะครับมันจะมีปัญหาอยู่ไม่กี่อย่าง ที่หนักๆเลยก็คือเรื่องหนอนผีเสื้อ กับเรื่องเชื้อราในดินเนี่ยครับที่มันอาจจะ ลุกลาม มาติดที่ใบเราได้อย่างเงี้ยใบผักสลัดเราได้แล้วทำให้ใบผักสลัดเราอะติดเชื้อราอะไรต่างๆประมาณเนี้ย สองก็พวกหนอนผีเสื้อที่มันจะมากัดกินใบ คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่องAiSarnด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนๆจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นนะครับ วันนี้ประมาณนี้เลยครับ ว่างๆแวะมาเที่ยวAiSarnคาเฟ่ได้นะครับผม มีกาแฟสดโมก้าพอตแล้วก็ชาเขียวชาไทยต่างๆ แบบต้มใหม่แก้วต่อแก้วให้เพื่อนๆได้ลองรับชิมกันครับผม โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้เลยครับ สวัสดีครับ